แรงบันดาลใจในการออกแบบ Collection นี้แหละครับผมก็จริงๆมี inspiration มาจากทุกคนครับผมแฟนคลับ ZonZon ซันชายนานุครับผมหรือว่าตัวหนูเองก็รวมถึงเป็นตัว D ใช่ไหมครับ Destiny ครับผมเป็นเหมือนโชคชะตาอย่างของ Collection ของซีที่ออกแบบก็จะเป็นพระจันทร์นะครับผมเอ้ยไม่ใช่พระจันทร์พระอาทิตย์นะครับผมแล้วก็จะมีทะเลพระอาทิตย์ก็จะเหมือน ZonZon นะครับซันชายนานุที่แบบส่องแสงประกายให้ทะเลแบบว่ามีประกายมีแสงสว่างแล้วก็คอยแบบเกื้อหนุนทำให้แบบ มีความสุข happy ไปด้วยกันครับ
ครับถ้าเป็นของผมก็ inspiration จริงๆก็มาจากทุกคนเหมือนกันครับเพราะว่าตั้งใจจะทำเครื่องประดับ Collection นี้ให้ ZonZon ให้ NanaNu ครับแล้วก็เผื่อมิซันชัยอยากจะใช้ด้วยก็ได้ครับ <laughs> ครับก็เกี่ยวกับโชคชะตาเหมือนเฮียแหละครับเข้าหัวข้อ Destiny พอดีเลย Collection ของผมเนี่ยก็ชื่อ Nunu's Heart นะครับเป็นหัวใจทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแหวนต่างหูเอียครับหรือว่าสร้อยคอหรือว่าตรงนี้อาจจะไม่มีหัวใจครับแต่ว่ามีหัวใจของหนูในนี้แน่นอนครับใช่ก็
เอ้า หัวใจหนูไปย้ายไปอยู่ตรงนั้นเมื่อไหร่
เวลาที่ทุกคนใส่จะได้นึกถึงไงใช่เหมือนมีผมพกออกไปด้วยตลอดเวลาที่ทุกคนใส่ครับ
ใช่ Collection ผมชื่อซันนะครับผมสะกดด้วยตัว CUN นะครับลืมบอกเมื่อกี้ ฝากด้วยครับ
C แบบ
CUN
Z แบบ
C
แบบ Z อยากจะบอกทุกคนครับว่าขอบคุณที่สนับสนุนทั้งหนูแล้วก็เฮียครับแล้วก็แบรนด์ kieraselbe ด้วยนะครับสร้อยเส้นนี้มีหัวใจทั้งหมด2ดวงครับก็เปรียบเสมือนหัวใจของหนูแล้วก็หัวใจของทุกคนอีกดวงหนึ่งซึ่งอยู่ติดกันเลยแทบจะรวมเป็นดวงเดียวกันแล้วใช่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้รวมเป็นดวงเดียวกันนะครับ
ตอนนี้ก็รวมเป็นดวงเดียวกันแล้ว
ก็รวม ก็ได้ <laughs> โอเคเรารวมกันเป็นหนึ่งแล้ว
ใช่ครับของซีก็จะเป็นพระอาทิตย์นะครับผมอย่างที่บอกไปมันก็จะเป็น Collection เหมือนเป็นพระอาทิตย์เนาะตัวนี้ก็จะแสดงถึงความแบบอบอุ่นเป็นแสงอาทิตย์ที่แบบให้ความอบอุ่นนะครับผมไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนอบอุ่นนะครับผมมอบความอบอุ่นซึ่งกันและกันตลอดไปแบบกาลนานเทินครับ <laughs> กาลนานเทินด้วยนะ
หรือนานๆไปเลย
ใช่ครับผม
ของ ZeeNuNew ใน Collection นี้ถ้าเป็นผมก็คือผมนี่แหละครับ <laughs> เพราะว่าเราก็เป็นคนออกแบบเองด้วยซึ่งมาจากเรานี่แหละเหมือนมาจากความรักของเราที่มีให้กับทุกคนครับก็เลยมาเป็นรูปหัวใจ
เหมือนกันครับไม่แตกต่างก็มาจากตัวของเราเองแล้วก็อยาก present ในความที่อยากให้ออกมาเป็นรูปแบบไหนคือเรา ตื่นเต้นครับแล้วก็คิดแบบว่าใช่เหรอเราจะได้ออกแบบ accessory ที่แบบว่าทั้งต่างหู ear cup สร้อยกำไลแหวนอย่างเงี้ยเราจะมีแบบสไตล์ของเราแล้วจริงๆหรอ
ครับผมก็เหมือนกันครับก็ ตื่นเต้นไม่รู้ตอนแรกอะไม่รู้ว่าจะออกแบบเป็นรูปอะไรดีครับตอนแรกคิดหนักมากเลยเพราะว่าจริงๆมีแมวอีกอย่างหนึ่งครับที่อยากทำแต่ว่า น่าจะยากไปสำหรับผมครับเพราะผมว่าดูไม่เก่งด้วย <laughs> ก็เลยออกแบบเป็นหัวใจละกันเพราะว่าก็ชอบหัวใจเหมือนกันคิดว่าทุกคนจะชอบครับ
ใช่จริงต้องขอบคุณทาง kieraselbe ด้วยที่ให้เราแบบว่ามา collab ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราสองคนนะครับผมมีกิจกรรมให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรม Video Call Sign Event นะครับผมง่ายๆเลยครับผมเพียงแค่คุณซื้อสินค้า Collection ซันของเฮียนะครับผม
และ Collection Nunu Hearts ของผมครับ Collection นี้พวกเราสองคนตั้งใจทำกันมากๆเลยครับและอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนเนี่ยได้ใส่กัน
ใช่แล้วครับผมกิจกรรมนี้นะครับผมจะมี 30 ผู้โชคดีเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะได้โปสเตอร์สุด limited แล้วก็มีลายเซ็นของเฮียกับหนูด้วยนะ
สามารถลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 10 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ อยากจะเห็นทุกๆคนใส่ซันและ Nunu's Heart มาอวดกันเยอะๆนะครับ
มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับเจอกันนะ
พร้อมกันด้วย